ภารกิจของเรามีชื่อว่าปีนหน้าผากีฬาท้าใจ เอาไม่เอา
เอาสิมาแล้ว
เฮ้ยจัดมาต้องทำให้ได้เลเวล1คือ
นะฮะ
warm วนรอบเลเวล2คือปีนหน้าผาในเวลา 5 นาทีเลเวล3คือเจอของจริงกฎของเราก็คือ The Hunter จะต้องชนะ mission ทั้ง3เลเวลนี้ไปให้ได้ครับ ขอย้ำว่าต้องชนะทั้งหมดนะครับ ถ้าแพ้อันใดอันหนึ่งก็ถือว่าเขาจะเป็น The Loser ในทันที เมื่อพูดถึงกีฬาปีนหน้าผานั้นนะครับหลายคนมักจะนึกถึงความหวาดเสียวเนื่องจากในการปีนหน้าผานั้นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะปีนไปตามหน้าผาที่ค่อนข้างสูงหรือว่าอาจจะลาดชันด้วยดังนั้นกีฬาชนิดนี้นะครับจึงได้ชื่อว่าเป็นกีฬาสำหรับคนใจกล้ามากๆซึ่งปัจจุบันนี้นะครับกีฬาปีนหน้าผาเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในต่างประเทศทั้งในแถบยุโรปและอเมริกาโดยพัฒนามาจากการปีนเขาเนื่องจากยอดเขาต่างๆในยุโรปเนี่ยได้ถูกพิชิตมาหมดแล้วนักปีนหน้าผาจึงหันไปให้ความสนใจเส้นทางสู่ยอดเขาเส้นทางอื่นที่มีความยากและท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆครับชาวฝรั่งเศสได้พัฒนาการปีนรูปแบบใหม่ขึ้นมาเรียกว่ากีฬาปีนหน้าผาหรือว่า Sport Rock Climbing เริ่มมีการขุดเจาะไว้ตามเส้นทางการปีนตามหน้าผาพัฒนาอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันการตกเพื่อให้การปีนมีอิสระมากขึ้นไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์สำหรับดึงเหมือนการปีนเขาหรือที่เรียกว่า Free Climbing กีฬาปีนหน้าผาจึงได้เริ่มเป็นที่นิยมกันมากนะครับโดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศสและอิตาลี และต่อมาก็กลายเป็นกีฬายอดนิยมของชาวอเมริกันครับมีการสร้างโรงเรียนฝึกการปีนหน้าผาหรือว่า Climbing Gym ขึ้นมาเป็นจำนวนมากทั้งในยุโรปและอเมริกาหลังจากนั้นนะครับกีฬาประเภทนี้ก็แพร่หลายไปทั่วโลกแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นกีฬาที่ไม่ได้แพร่หลายมากเท่ากับกีฬาชนิดอื่นก็ตามนะเนื่องจากต้องอาศัยพื้นที่ทางธรรมชาติทำกิจกรรมนั่นเองแต่เดี๋ยวนี้ก็มีการสร้างหน้าผาจำลองให้ผู้ที่ชื่นชอบเนี่ยได้ฝึกพละกำลังกันถึงในเมืองกันแล้ว
โยคะเปล่าวะเนี่ย
โอเค คุณผู้ชมครับก่อนที่เราสองคน อาจจะถึงแก่ชีวิตได้กับการปีนหน้าผาจำลองเนี่ยเพราะเราสองคนไม่ได้เก่งเลยแต่ด้วยความซ่าความกล้าความบ้าเนี่ยมาถึงที่นี่ได้ อยากจะขึ้นจริงๆอยากจะทำให้ได้เป็นแล้วก็เราต้องมี instructor ที่เก่งครับคุณมาจิตครับขอเรียนเชิญตรงนี้เลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้ครับคุณมาจิตเป็นคนจากที่ประเทศ
อิหร่านครับ
อิหร่านนะครับคุณมาจิตมาอยู่เมืองไทยได้ไงอ่ะ
มันมาเที่ยวก่อน
แล้วก็มาหลงรักความสวยงามของสาวไทย
ใช่ครับ ครับผม
ตามสไตล์หนังฮอลลีวูดเลยนะครับ
<laughs> ใช่
คุณมาจิตครับกีฬาหน้าผาจำลองเนี่ย
ครับผม
มีในเมืองไทยมานานหรือยัง
เก็บ10 กว่าปีก่อน
โอ้โห
มากกว่า10
ผมไปอยู่ที่ไหนมาไม่รู้ <laughs> อยู่แต่สนามบอลไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
คุณเคยรู้ไหม ผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน กีฬานี้ถือว่า popular ในเมืองไทยไหมครับ
ประมาณ จำพี่ไม่ได้เพราะตอนนี้ผมรู้จักทีนี้ประมาณ8 ปีอะ
อ๋ออยู่อ๋อเป็นครูสอนนี้มา8ปีแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ครับผม
กีฬานี้มันยากไหมสำหรับคนที่ไม่เคยปีนหน้าผาอย่างเราสองคน
ถ้าใช้ basic ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
basic ต้องมีอะไรมีสองขาสองแขน
ใช่ครับ
มีอะไรอีกครับ
มีอันดับที่หนึ่งที่ใจ
อ๋อ
ไปก่อนเลยนะครับผมลาคุณมาจิตเลยนะครับ
<laughs>
นอกจากใจดำและตายังขาวอีกนะครับ
ครับ ปกติแต่ที่สองอยู่ที่กำไรร่างกายกับความน้ำหนัก ถ้าคนอาจจะผอมนิดนึงมันปีนง่ายกว่า
กินง่ายนะ
ถ้าบางที่เป็นคนอ้วนอ้วนอาจจะเป็นยา
แล้วคนที่บึ้กอย่างนี้ล่ะครับ
มันโอเคครับ
อย่างนี้ถือว่าโอเคยัง
ได้ โอเคครับ
แต่ละหน้าผาแต่ละที่หน้าผาจำลองแตกต่างกันไหมครับความยากแตกต่างกันไหม
ต่างกันครับมันไม่เหมือนกันครับบางที่อาจจะเป็นความยากเป็นสูงกว่าอันนี้
ครับ
อาจจะเป็นออกมาเป็นแหงเป็นองศา
ครับ
บางที่หน้าผาเป็นทีนี้มัน basic เป็นตรงๆเฉยๆเพราะหน้าผาที่อาจจะที่อื่นอาจจะเป็นสนามกีฬาหัวหมากอาจจะเป็นองศา20องศามัน
ครับ อ๋อ
ใช้แรงมากกว่าใช้เทคนิคมากกว่า
คือยิ่งเอ็นมากขึ้นก็ยิ่งยากมากขึ้น
ใช่ครับ อาจจะเป็น roof
ยิ่งมี
ใช่อาจจะออกมาเป็น roof 2เมตร 3 เมตรอาจจะเป็น
เป็นเซิร์ฟออกมาเป็นอะไรออกมา
overhang ประมาณ5-6เมตรอันนี้มันยากขึ้น
ครับแล้วคุณมาจิตมีโอกาสได้ปีนทุกที่ในประเทศไทยยัง
ไปหลายที่ครับ
ที่ไหนยากสุด
ไปที่ไหนยากที่สุดอยู่ที่อันดับที่อยู่ที่หน้าผาข้อจอไป ที่กระบี่อาจจะสวยที่สุดเชียงใหม่
ที่กระบี่ เหรอยาก
อืม
นะครับ
สุดเหรอครับ
อยากด้วยมันเป็นคนที่แค่คนต่างชาติ มาทุกปีมันไปบินด้วยชอบ
อ๋อเหรอครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจำได้ว่าเขามีการแข่งขันปีนหน้าผาจำลองอย่างเงี้ยในแต่ละประเทศถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเป็นของ ปีที่แล้วไปของซีเกมด้วย
เอาไป
แค่
อ๋อ
ซีเกม
ประเทศไทยใช่
มี ต้องเป็นกีฬาซีเกมแล้ว
ใช่ครับประเทศไทยเขาด้วยได้เหรียญด้วยครับ
อ๋อเหรอโอ้โหนักกีฬาเมืองไทยเก่งมากเลยนะครับคราวนี้มาสอนนักกีฬาสมัครเล่นอย่าง
ใช่ครับ
มือสมัครเล่น
เราสองคนหน่อยนะครับว่าไอ้ตัวที่จับเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
ถ้าปันตัวจะเป็นแบบนี้เป็นมือเต็มได้
<laughs> อ่า
ครับ
ปันตัวเรียกเป็น sloper
sloper
ใช่ไม่มีมือไม่เด้งเขาไม่ได้เป็นตรงนั้นจับเป็นใช้พลังนิ้ว กำไลนิ้ว
มันไม่มีที่จับอะครับ
ใช่ครับ
เราจะเกาะเอานี้เอาอย่างนี้ได้ไหม
แต่ก็ใช้กำไรนิ้วไม่ใช่ครับแต่ก็ใช้กำไรนิ้ว
ถ้าอย่างเงี้ยได้
ตอนนี้มันจะตีเรียกแบบ
ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับ
เพราะมันเป็นความยาก
คุณพิชิตครับก่อนที่จะสอน beginner อย่างเรานะครับเราเปิดให้เราสองคนแข่งเนี่ย
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนดูที่สนใจกับกีฬาปีนหน้าผาจำลองครับ
อยากให้มี คนมาสนับสนุนกีฬานี้ เพราะกีฬานี้ 2020 เดี๋ยวไปเข้าโอลิมปิก
อ๋อ
ครับนักกีฬาไทยได้โอกาสเยอะ แต่จนตอนนี้มีนักกีฬาที่แค่อยู่ที่เยาวชนอยู่อายุ 16 17 ป่าเคยได้ไปแข่งได้เรียนเยอะ
ครับ ครับขอแค่โอกาสความสามารถของเด็กเมืองไทยบิวร่างกายของเด็กเมืองไทยมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะถ้างั้นเราเข้าสู่ภารกิจแรกกันเลยดีกว่าครับ เลเวลที่1มีชื่อว่า warm วนรอบแต่ว่าอะไรวะ
ผมจะรู้เหรอครับ
อ่ะเขาบอกว่าเราจะต้องแข่งขันปีนหน้าผาจำลองนี้ basic จากการ warm คือจะต้องปีนแนวขนานกับพื้น
นะฮะ
วนไปรอบๆหน้าผาจำลองนี้คนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดผู้ชนะ
ยังไงพี่
คุณอาทิตย์ครับ
ปกติปีนขึ้นไหมเหรอ
ทำไม warm ถึงต้องวนรอบด้วยล่ะครับ
พอก่อนที่คุณขึ้นไปขึ้นหน้าผากล้ามเนื้อไม่ได้ warm up กล้ามเนื้อไม่มันแข็งแข็งอยู่ครับ
ครับ
คนต้องการใช้กล้ามเนื้อมัน เป็น warm up ก่อน
ให้มันอ่อนให้มัน
ใช่ใช่ครับถ้าเวลาขึ้นไปรีบถ้าจะเป็นข้อความใช้ความเร็วคนรีบอาจจะเป็นเด็กเขียวกิน
อ๋อ
ใช่ครับทีนี้ให้กล้ามเนื้อมัน warm up ก่อนใช่ครับยืดก่อน
มันยืดหยุ่นครับ มันยืดหยุ่นก่อนนะครับ
stretching ก่อนก็ถ้าเขา
เทรชิ่ง
ง่ายกว่า
เพราะถ้าเกิดกล้ามเนื้อจากอ่อนมาแข็งนี่อีกกีฬาหนึ่งแต่นี่คือตอนนี้กล้ามเนื้อมันยังแข็งตัวอยู่ใช่ไหมต้องยืดหยุ่นโอเคครับ
มันฝึก
เชิญเลยครับ ก่อนจะไปปีนหน้าผากันจริงๆนะครับเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับการปีนผาเบื้องต้นนั้นก่อนดีกว่า Harness หรือว่าสายรัดสะโพกลักษณะเนี่ยจะเป็นห่วงส่วนเอวและส่วนขาซึ่งถูกโยงไว้ด้วยกันนะครับโดยสายไนลอนทั้งด้านในและด้านหลังสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 2 ตัน Carabiner เป็นห่วงเหล็กหรืออลูมิเนียมอลลอยครับสามารถรับแรงดึงได้ 2 ตันหลายรูปร่างและขนาดขึ้นอยู่กับการใช้งาน Quick Draw คือสายไนลอนสั้นๆซึ่งมี carabiner เกี่ยวอยู่ตรงปลายทั้งสองข้างใช้สำหรับเกี่ยวกับหมุดตามหน้าผาป้องกันการตกจากที่สูงทีเดียวถึงพื้น อุปกรณ์ belay ใช้สำหรับผ่อนเชือกนะครับให้นักปีนผาและควบคุมความเร็วในการโรยตัว รองเท้าปีนผาจะมีพื้นเรียบไม่มีดอกยางครับหัวรองเท้าจะแคบเพื่อให้สอดเท้าเข้าไปในบนช่องหินได้สะดวกเมื่อสวมแล้วต้องรู้สึกว่าคับแน่นจึงจะเหมาะกับการปีนหน้าผา แมกนีเซียมคาร์บอเนตหรือผงชอล์กเป็นผงคล้ายแป้งใส่ถุงผ้าห้อยไว้ด้านหลังของนักปีนผาครับใช้สำหรับลดความชื้นที่มือเพื่อความถนัดในการเกาะเกี่ยว เชือกสำหรับปีนผาหรือว่า kernmantle เป็นเชือกลักษณะพิเศษครับคือมีความเหนียวไม่ยืดง่ายสามารถรับแรงดึงได้ถึง2ตัน
ปีน warm up ที่ล้อมรอบ คุณจับตัวไหนก็ได้
ครับ
ตัวที่แค่ถนัด
ครับ
ขาแค่เหยียบตัวไหนก็ได้
ครับ
อยู่ที่ balance อยู่ที่ร่างกายจะไปทางไหนอาจจะเป็นซ้ายอาจจะเป็นขวา
อ๋อ ครับ
อ๋อ นี่ว่าไปเรื่อย
ใช่ครับ หายที่ตัวที่แค่มันจับโอเค ขา
ครับ
จับมือ ให้มันแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
โอเค
เอาละครับใครไปก่อนครับ แต่ไม่นี่เฮ้ย
เอ๊ะ
มันต้องให้เกียรติแขกรับเชิญของรายการ
โอเค ได้
เอาเตรียมจับเวลาครับ
ฉีดขา
1 2 3ไปครับ
ฉีดขาฉีดขาก่อน
เอาละครับโห
โอเคครับ
วงแขนกล้ามเป็น
โอเคมือขวาจับสีฟ้าตัวนู้น
น่าจะการแขนกันเบาเบา
โอเคครับ ฉีกขาก่อน ฉีกขา โอเคมือขวาสีแดง มือซ้ายมานี้ เย็บครับ มือขวามานี้โอเค
แอร์ที่บิ๊กซี ลาดพร้าวน่าจะหนาวนะครับเพราะตอนนี้กิกเริ่มมือสั่นแล้วนะฮะอาจจะอากาศหนาวนะครับ
มือขวามาตัวนี้ก็ได้ โอเคจับตัวนี้ นั่งก่อนนั่งนั่งนั่งเฉยๆนั่งนั่งโอเค ขาซ้าย เอาแล้วมาจับตัวนี้ ขาขวาลงมาก่อน ขาซ้ายฉีกขาตัวนี้ พอไหมโอเค
ใช้ได้เลย เหมือนใช้ได้แค่ไม่วอร์มเนี่ย พี่นะครับ
โอเค เวลาเท่าไหร่ครับ ครับ
พี่ PK พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
อ้าวพร้อมแล้ว
ขาขวาลงมาก่อน
เริ่มครับ
ขาขวาลง
ขาขวาลงมาตัวนี้ตัวเล็ก
ครับ
ใช้ข้างในก็ได้ใช้ข้างในโอเคขาซ้ายมานี้
ครับ ตามมานี่ครับ
แล้วมือซ้ายสีแดง
ครับแต่ขามันก็ดึกครับ
โอเคครับ แล้วมือขวามาสีเขียว โอเคครับ
ครับคุณมาชิดครับ
ครับผมขาขวาอีก
ครับ
โอเคมือซ้ายมานี้ โอเค
มือซ้ายมานี่ครับ
ขาเปลี่ยนขาก่อนขาขวาลง
ครับ
โอเคแล้วมือซ้ายมานี้
ครับ
โอเค
โอ้โห
ขาขวาเหยียบขาซ้าย
ครับ
โอเคมือขวามานี้
ครับคุณมาชิดครับผมคุณมาชิดมีปัญหาเรื่องซ้ายกับขวานะครับ
ขาซ้ายขึ้นตรงนี้
ครับ
โอเคอันนี้จับสองมือ
ตอบสองมือครับ
โอเคครับเอานะขาขวาลงมาตรงนี้
พี่ PK ยาดมไหมฮะ
ครับนิดนึงครับ
ขาซ้าย
ทีมงานขอยาดมด้วยฮะ
ยืนมือซ้ายจับตัวนี้
มือซ้ายจับนี้ครับ
ครับผมมือขวาจับข้างบน
ครับ
โอเคขาขวาข้างบน
ขาขวาข้างบนครับ
ขาซ้ายตัวเล็ก
โอ้โห
มือซ้ายตัวนี้
ครับ
โอเคขาขวา
คุณประทิปเกิดอะไรขึ้นครับ
มัน high balance ไม่ได้ครับ
คือพูดตรงๆดีกว่านะครับว่าผมห่วยครับผม
<laughs> พยายามให้ดูดีครับ balance ไม่ได้
ภารกิจ ที่1ของ The Hunter แข่งกับพิธีกร The Hunter ชนะครับ
โอ้โหเปรียบเทียบกับบอลนี่เทียบกันไม่ได้เลยครับเพราะว่าบอลนี่เล่นมาตั้งแต่เด็กๆจนแบบว่าเราชินเราถนัดไปแล้วแต่พอมาเล่นกีฬาประเภทนี้มันเป็น เขาใช้เรียกว่าใช้ทักษะ ที่เราไม่เคยมีในเรื่องของอย่างเราเป็นคนที่มีกำลังเราเป็นคนที่เล่นฟิตเนสเล่นกล้ามอะไรเงี้ยแต่พอมาปีนเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่กำลังอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่การมีกล้ามแล้วสามารถที่จะปีนขึ้นไปได้จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับ สมาธิ ทักษะเทคนิคการพยุงตัวการใช้ balance ของกล้ามเนื้อ ระหว่างข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปแบบสอดคล้องกันก็ค่อนข้างยากก็รู้สึกว่า มั่นใจมากขึ้นตอนที่ ภารกิจแรกก็คือชนะพี่ PK ได้ก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ทำได้ก็เริ่มมั่นใจมากตอนแรกเราแค่วอร์มร่างกายเนี่ยก็ใช้เวลาไปก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เอาละครับภารกิจที่2ปีนหน้าผาใน5 นาทีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยพี่ พี่ PK ยอมแพ้ก็ได้นะพี่